สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยอยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะครับ
ท้าลองท้ารว ย
ผมชวลิตโลหิตจันทร์ชาวครับ
และเจนนี่เกสรราชรองเมืองค่ะ
เจนนี่ครับปกติแล้วตอนเช้าต้องทานอะไรครับ
ทานข้าวสิคะ
เหรอครับพี่ทานขนมปังเป็นฝรั่ง
เย่ ทำไมอะคะทำไมอะ
<laughs> รู้ไหมว่าข้าวมีกี่ประเภท
ก็เท่าที่กินก็มีข้าวมะลิข้าวเกษตร
ข้าวมะลิข้าวหอมมะลิ
เออข้าวหอมมะลิข้าวเกษตร
ข้าวเสาให้
สองให้ไม่ค่อยได้ทาน
พูดดีทีเดียวเชียวจะบอกมีอีกอันหนึ่งพูดดีกว่านั้นอีก
อะไรอะ
และก็แพงมากด้วย
มันมีอีกเหรอคะ
ใช่ครับผมมันคือข้าวสังหยดครับ
ข้าวอะไรนะ
สังหยด
ข้าวสังหยด
ข้าวสังหยดเป็นข้าวไทยครับผมอยู่ทางภาคใต้ครับผมแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยข้าวนี้โอ้โหหากินยากมากเจนนี่
คือข้าวไทยใช่ไหมคะ อ่า ทำไมอะคะ
ส่วนใหญ่จะส่งออกนอกหมดเลย
เป็นข้าวไทยแต่ว่าคนไทยไม่ค่อยทานกัน
ไม่ค่อยได้ทานเพราะว่ามันแพงมากแล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยออกได้แค่ครั้งเดียวแต่วันนี้ครับสำคัญมากเจนนี่
อ๋อ อืม สำคัญอย่างไร
เพราะว่ามีการเอาข้าวสังหยดเนี่ยมาแปรรูปให้เราได้กาบ้าอย่างเต็มๆเลย
อืม
แล้วก็ออกมาเป็นรูปแบบผลิตภัณฑ์ใหม่นะฮะวันนี้จะได้ดูกัน
อืมคือทานกาบ้าที่เอามาจากข้าว
สนใจหรือเปล่า ใช่แล้วก็เป็นข้าวสังหยดด้วย
เป็น ผลิตภัณฑ์ข้าวสังหยดด้วย
ใช่ครับเดี๋ยว
นี่ก็แพงน่าดูเลย
ใช่เดี๋ยวช่วงหน้าต้องกลับมาคอยติดตามดูครับ
แพงไหมอะ
แพงสิ
เนาะ
ข้าวนะแต่ธรรมดาไม่แพงมากใช่ <laughs>
เอาข้าวแพงอ๋อ